สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้เราจะมาทำปลานิลต้มปลาร้าค่ะ เป็นคลิปสั้นๆทำอาหารเพื่อที่จะทานในวันที่อากาศหนาวเย็นค่ะ ตั้งหม้อตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำลงไป เติมผักเพื่อที่จะลดคาวก็จะมีข่า แล้วก็รากผักชี จริงๆต้องใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ไม่ไม่ทีไม่มีตะไคร้ ใส่เกลือลงไป น้ำเดือดจัดๆค่อยนำปลาที่เราล้างนะคะ ปลานิลวันนี้มีเป็นปลานิลตัวเล็กค่ะ ซื้อมาจากตลาดเป็นปลาธรรมชาติ หมดนี้ก็ประมาณสี่สิบบาทได้เยอะอยู่ค่ะ ตัวเล็กๆ เป็นปลานิลจากเขื่อน เสร็จแล้วก็ใส่เป็นหอมแดงกับกระเทียมบุบใส่ลงไปนะคะ สูตรของแม่ไม้ที่ใส่มะกอกป่าด้วยนะคะ มะกอกป่าใส่ลงไปสามลูก เอาตามชอบแล้วก็พริกใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดแดงเม็ดเขียว แล้วก็ใส่เป็นพริกหยวกลงไปด้วยค่ะ เป็นเมนูไล่หวัด ใช้ของที่มีอยู่ในตู้เย็นค่ะ ผลอะไรออกมาได้ก็เอามาปรับปรับปรุงปรุงไป นี่ก็เป็นปลานิลตัวเล็กเป็นปลาธรรมชาติค่ะ ร้านขายปลาบอกว่าปลาแบบนี้จะตัวเล็ก แต่ว่าอร่อยไม่คาวมาก เสร็จแล้วเราค่อยนำปลาร้านะคะ วันนี้ใช้เป็นปลาร้าปลากระดีที่ซื้อมาไว้ประจำที่บ้านนี่แหละค่ะ เอาใส่ปรุงลงไปด้วยให้ได้กลิ่นน้ำหอมของน้ำปลาร้าแบบนี้นะคะ เราก็จะมากรองละลายเอาความนัวของปลาร้าใส่แบบนี้ลงไปก่อนค่ะ ความอร่อยของปลาร้าถ้าเป็นปลาร้าขวดก็มีความสะดวกดี แต่ถ้าเราอยากได้กลิ่นน้ำหอมที่เป็นความเป็นเอกลักษณ์ของปลาร้านะคะ ที่พ่อแม่พาทำกินก็เราก็จะใส่เป็นแบบนี้ลงไปด้วย ชิมดูแล้วค่ะ ต้องใช้เพิ่มปลาร้าขวดค่ะ ก็ใส่ลงไปอีกเพิ่มเติม คือต้องชิมดูก่อนนะคะ ถ้าความนัวได้แล้วเราก็ไม่ต้องมาเพิ่มเติม แล้วค่อยมาเติมความนัวด้วยผงนัวหรือผงชูรสนะคะ เฉพาะท่านที่ทานก็ค่อยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มาตักชิมรสชาติค่ะ น้ำมันก็จะให้เดือดปุดๆอย่างนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าต้มปลานี่จะมีความคาวง่าย ต้องให้น้ำเดือดปุดๆแบบนี้ตลอด ชิมดูแล้วถ้าไม่ได้ก็ค่อยมาเติมปลาค่ะ ใส่เพิ่มเติมลงไปตามสัดส่วนตามรสปากที่เราชิมดูนั่นแหละค่ะ มันยังไม่ได้ก็ค่อยเติมเอา นี่ก็ปลาดูแล้วเปื่อยสุกพอดีแล้วนะคะ ไม่เปื่อยมากกว่านี้ ถ้าเปื่อยมากกว่านี้ก็ไม่อร่อย ได้แล้วก็ค่อยนำผักแต่งกลิ่นหอมใส่ลงไปค่ะ เอาตามที่มีค่ะ วันนี้มีเป็นต้นหอมกับผักชีไทยนะคะ ล้างหั่นซอยใส่ลงไป จะเป็นผักชีฝรั่งก็ได้นะคะ ใช้จวักแค่กดลงไปนะคะ ไม่ต้องไปคน ถ้าคนมากๆไม่ได้ แค่ให้กลิ่นของผักเนี่ยช่วยทำให้มีกลิ่นหอม ช่วยดับกลิ่นคาวของต้มปลาก็ใช้ได้แล้ว นี่ก็ถือว่าเสร็จก็ปิดเตาไฟค่ะ ถ้าจะให้รสชาติแซ่บกว่านี้ก็มาโรยพริกป่น ลงไปอีกค่ะพริกป่นน้ำหอมแล้วก็ ความเปรี้ยวที่จะทำให้ชูรสขึ้นมาอีกก็คือน้ำมะนาวสดใส่ลงไปค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปของช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ